สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาถามเจ้าของสวนนะว่ามันมีหลายรุ่นขนาดนี้มีทั้งหางแย้ไหมมีทั้งดอกยังไม่บานเลยนะครับมีทั้งดอกบานมีทั้งลูกเท่า จากกำปั้นแล้วนะว่าเจ้าของสวนให้น้ำยังไงพี่สวนนี้
1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงเต็ม
1 ชั่วโมงเต็มเพราะว่าเขาพ่วงกับป่าใหญ่
เขาพ่วงกับป่าใหญ่ด้วยวันเว้นวันเหรอพี่หรือว่าวันเว้น
วันเว้นวัน
วันเว้นวันด้วยนะ ให้น้ำ1 ชั่วโมงเต็มวันเว้นวันนะครับสวนนี้นะ นี่
เนี่ยพ่นดูเท่ไป3
นะครับ
รอบ
พ่นดูที่ไป3 รอบฮอร์โมนทางใบนะทางลูกทางใบเนี่ยเราใช้เป็นดูที่บวกเจ้าตัวเอ็กตาคีแล้วก็ผสมยาป้องกันแมลงได้นะครับ
ใช่
นี่
พ่นตั้งแต่รุ่นนั้นเลยนะหัวกำไร
อ๋อพ่นตั้งแต่รุ่นหัวกำไรเลย
แล้วเผอิญมันมีหลายรุ่นในต้นเนี้ยก็เอาพ่นรวมๆกันไปแล้ว
ครับ ก็ที่เห็นทั้ง 3-4 รุ่นนะ
เขาก็ติ ดหมดเนี่ย
โอ้โห
หางแย้ก็เริ่มไหม้แล้วน่ะ
นี่ หางแย้ก็เริ่ม <laughs> มีหลายรุ่นมากตัวนี้ 3-4 รุ่น
ไอ้ที่จะบานก็กำลังจะมา
ส่วนมากชาวสวนมักจะบอกว่ามันจะถีบใช่ไหมพี่นิด
ใช่ใช่
มันจะถีบนะ
เธอลองดูถีบไหมเป็นพวงเป็นพวงไปหมด
นี่ ไม่ถีบนะของเรานะ
ไม่ถีบ
ก็
4 รุ่นนะเนี่ยต้นนี้ดู
ทั้งการให้น้ำด้วยเนาะพี่นิดเนาะทั้งการให้น้ำด้วยทั้งการ
ออกมาใหม่ ใช่ ให้น้ำนี่
ทั้งฮอร์โมนทางใบด้วยทั้งอันนี้ด้วย
ไม่เคยได้ลดไม่เคยได้ทดนะนอกจากช่วงที่เขาเริ่มออกต้นฤดูนะที่จะออกดอกโอเค
อ๋อที่จะออกดอก
ให้อยู่20ให้อยู่20แต่นอกนั้นก็20อยู่ประมาณ2 รอบเอง2-3 รอบนอกนั้นก็40 40เรื่อยจนมาเนี่ยตอนนี้ก็คือเพิ่มเป็น1 ชั่วโมง
เพิ่มเป็น1 ชั่วโมงนะนี่ข้างหลังก็ที่เห็นอยู่นะครับฉีดพ่นอยู่นะดูที่ครับวันนี้นะฉีดพ่นอยู่นะเดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะพี่นิดเนาะต้นที่ติดเต็ม
เรียบร้อยกำลังพ่น
ต้นนี้เนี่ยเขาจะมีรุ่นเดียวเลยนะครับต้นนี้นะ ก็ ดูเอาเลยกันครับว่ามีร่วงไหมนี่ให้น้ำชั่วโมงหนึ่งนะ
อันป่านนี้จะ 50
เอ้ ยป่านนี้50ป่านนี้50นะ
ป่านู้นมันติดกับป่าใหญ่ป่าใหญ่1 ชั่วโมง
อ๋อต้นโน้นมันติดกับป่าใหญ่นะหัวมันติดกับป่าใหญ่นะครับนี่ แปลงนี้50 นาทีครับ ไม่มีสลัดไม่มีร่วงเลย นะครับ ก็ถ่ายให้พี่ๆดูแล้วมีรุ่นหลังมาด้วยนะพี่นิดเนาะ
ครับ
นี่มีมะเขือพวงเล็กเหยียดตีหนูมาด้วยรุ่นหลังนะครับ นี่
เขาก็เหมือนแบบทยอยออกอีกอะนะ
ก็ โอ้โหนี่นะถ่ายให้ดูประมาณนี้ครับ